เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องสุ่มกิจกรรมกันดีกว่านี่เจ้าตัวนี้เลยครับผมโดยต้องบอกไว้ก่อนว่าอีเจ้ากล่องสุ่มกิจกรรมรอบนี้เนี่ยแม่งเก็บโคตรยากโดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะเปิดกล่องของเรียกกล่องสีแดงก็แล้วกันเนาะทั้งหมด34กล่องนะครับแล้วก็เจ้ากล่องสีขาวตัวนี้เนี่ยเราจะเปิดกัน68กล่องรวมแล้วเนี่ยทั้งหมด102กล่องเลยนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมว่าเราไปดูอะไรแจ่มๆกันก่อนดีกว่า Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop โน 1เรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วยเติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด10เดือนตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดีหรือว่าเครื่องร้อนง่ายเนี่ยผมขอแนะนำเจ้าแอปที่ชื่อว่า UgPhone ตัวนี้เลยนะครับเป็นบริการเช่า cloud phone ที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยด้วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบอทเกมหรือ on ตัวได้แม้จะปิดคอมหรือมือถือไปแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแอปตัวนี้ยังสามารถรองรับได้ทุกระบบอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Android iOS เวอร์ชัน PC นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถทำได้โดยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่วันละ8บาทเท่านั้นนะครับรับรองเลยว่าถูกกว่าค่าไฟบ้านแน่นอนโดยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือจะใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ NC0001 เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรฟรีนะครับหรือใช้แลกเป็นส่วนลด35บาทเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยและการเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ โอเคท่านผู้ชมทีนี้ก่อนอื่นเรามาดูไอเทมที่อยู่ในกล่องกันดีกว่านะครับว่าเขามีของ rare อะไรน่าสนใจกันบ้างโดยอย่างที่รู้นะครับว่าเจ้ากล่องพวกนี้เนี่ยเราต้องใช้ไอเทมที่ drop จากในดันก็คือเจ้า2ตัวนี้เนี่ยแหละไปแลกกล่องอีกทีหนึ่งที่ NPC ตัวยูนนะครับและกล่องแต่ละกล่องเวลาแลกเนี่ยต้องใช้หินตีบวกเพิ่มเติมในการแลกด้วยนะทีนี้ต่อมาเรามาดูไอเทมกันดีกว่าโดยเริ่มจากกล่องแดงก่อนเลยซึ่งในคลิปนี้เราจะเปิดกล่องนี้กัน34กล่องเลยนะและไอเทมที่ rare ที่สุดในกล่องเนี่ยก็คือพวกบรรดาใบแอมที่เป็นขั้นแดงนั่นเอง โดยนอกจากใบแอมแล้วเนี่ยก็จะมีพวกใบ max rate ใบ cri rate นะครับเรียกได้ว่าขั้นแดงเนี่ยมากันครบเลย รวมไปถึงขั้น medium เนี่ยก็มีด้วย และยังไม่หมดนะครับในส่วนของประดับเนี่ยก็จะมีเป็นแหวน3นะครับแบบถาวรเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น cri rate หรือว่า cri damage นะครับรวมไปถึงขนนกแล้วก็พวกเข็มขัดเนี่ยก็จะมีแบบครบทุกสีเลยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีผ้าคลุมซิกด้วย แล้วก็มีเมอร์ไซบลูแล้วก็ RW3 นั่นเองนะครับหลักๆเนี่ยก็จะประมาณนี้เนี่ยแหละที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะเป็นขยะทั้งหมดแล้วนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยเป็นกล่องขาวกันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยใบออฟก็จะเป็นก้านขาวแล้วนะแล้วก็จะมีก้านแดงด้วยซึ่งแน่นอนนะครับก็จะมีทั้งใบแอมใบ max rate ใบ cri rate นะครับแล้วก็ในส่วนมอไซค์เนี่ยก็จะมี PW5 เพิ่มเข้ามาด้วย และนอกจากนี้เนี่ยในส่วนผ้าคลุมเองก็จะเปลี่ยนจากคลุมซิกเป็นคลุมแมททิวทั้งหมดเลยนะครับแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเหมือนกับกล่องเมื่อกี้เลยนะพวกประดงประดับอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วก็พวกขยะเองเนี่ยก็ยังเหมือนกันอีกด้วยเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามาแลกกล่องกันก่อนเลยดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอเอาหินออกมาก่อนแม่แลกทีนึงใจหินเยอะซะด้วยนี่เก็บไว้เพียบเลยครับผมแล้วก็หินแดงมาอีก1จุดดีครับเสร็จแล้วเนี่ยเราไปแลกที่ NPC เมืองบอดี้ไอนะครับก็คือไปที่กลางเมืองเสร็จแล้วก็วิ่งไปหาเจ้าตัวยูนเลยนี่ยืนแอคอยู่ตรงนี้มาแลกกล่องหน่อยสิ โอเคทุกผู้ชมทีนี้เนี่ยเราก็แลกกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มจากกล่องแดงก่อนเลยจัดไปดอกแรกสวยๆลูกพ่อ6กล่องโอ้โหแหวนถาวรปะวะคือต้องบอกก่อนนะผู้ชมว่าในกล่องเนี่ยมันมีทั้งแหวนแบบถาวรด้วยแล้วก็1วันเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่ากดดูมันเลยแล้วกันนี่อันนี้ได้แบบ1วันแล้วก็โอ้โหมึง1วันคู่เลยอย่างเกลือครับผมทีนี้ต่อมาเนี่ยเรามาเปิดที่ทะเลทรายกันดีกว่าโอ้โหตรงแท่นนี้ไม่ได้มานานมากมาจัดกันซะหน่อยแล้วก็ไปอีก10กล่องเลยก็มาดีครับนี่โอ้โหได้กล่องเงินว่ะแล้วก็มีแหวนมาอีกแล้วไอตัวนี้ก็ไม่ถาวรแล้วก็ costume เป็นแบบ3วันนะครับแต่ว่าโอ้โหออฟมึงดีเหลือเกินวะเนี่ยนอกจากนี้เนี่ยมีกล่องสุ่มเงินด้วยเขาบอกว่ามีโอกาสได้ตั้งแต่ 500,000 ไปจนถึง 3M เลยเนี่ยครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มเงินกันดีกว่าเนาะนี่เจ้ากล่องตัวนี้ทีนี้ต่อมาเมืองกรีนมาที่กลางเมืองแล้วก็ไปที่ กลางน้ำเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็จัดไปดีครับ10กล่องสวยๆลูกพ่อโอ้โหเดี๋ยวนะมึงมี costume อะไรแปลกๆมาอีกแล้วเมื่อกี้เนี่ย costume ชุดแต่ว่าเนี่ย costume ปีกเนี่ยครับแล้วก็มีออฟในรูมาเหมือนกันเลยอยู่ได้3วันเหมือนกันเลยส่วนแหวนเป็นแบบ1วันหมดเลยครับผมและสำหรับล็อตสุดท้ายกล่องแดงเนี่ยเราจะไปเปิดกันที่ไหนดีวะเดี๋ยวนะไป map 180ดีกว่านี่ตรงนี้บอกเลยว่าดวงดีจัดๆมาเปิดกันล็อตสุดท้ายนะครับรู้สึกว่าจะเหลือแค่เท่าไหร่วะเนี่ย8กล่อง8กล่องก็ยังดีมาดีครับโอ้ยแหวนกูถาวรไปเนี่ยโบะก็ให้โอ้โห1วันอีกแล้วแล้วก็ได้เป็นกล่องเงินเอาเป็นว่าเรามาลุ้นกล่องเงินกันก่อนเลยดีกว่านะครับนี่2กล่องก็มาสิครับได้ขวด M เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหกดดูไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเราอาจจะต้องดูแบบที่หน้าแชทนะครับเดี๋ยวดูหน่อยสิชึบนี่ได้ 1.8M มาขวดหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ 600,000 มาขวดหนึ่งอันนี้ถือว่าได้อยู่นะได้มาประมาณ 2M นิดๆนะครับและสำหรับกล่องต่อมานะครับ68 กล่องนี่เดี๋ยวเราเริ่มแบบสวยๆ10 กล่องที่นายูนก่อนเลยก็มาดีครับผมโอ้โหกล่องเงินมา2เดี๋ยวนะมีแหวนด้วยขอดูแหวนหน่อยโพละก็ให้โอ้โห1วันอีกแล้วต่อมาเรามาเปิดที่แมปไหนดีกว่าเดี๋ยวนะเอาเป็นว่ารอบนี้เราเน้นพวกหน้า dungeon ดีกว่าเนาะนี่เริ่มจากดันนี้ก่อนเลยเสร็จแล้วก็จัดไป10กล่องสวยๆลูกพ่อก็มาดีครับ และอันต่อมาเนี่ยไปหน้าดันหุ่นยนต์กันต่อเลยดีกว่านะครับนี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวดูมันมีบอสปะวะ ไม่มีบอสพอดีเลยเนาะเสร็จแล้วก็จัดต่อไปอีก10กล่องก็มาดีครับโอ้10กล่องมึงก็ยาล้วนเหมือนเดิมบอกเลยโคตรเค็มนะผู้ชมไอ้เจ้าไอเทมที่เอาไว้แลกกล่องเนี่ยมัน drop ยากมากเลยนะแล้วพอเปิดมาแม่งได้ยาล้วนกันแบบนี้เป็นอะไรที่โคตรท้อแต่เรายังมีโอกาสอีกหลายรอบหวังว่าจะได้พวกใบแอมมาบ้างอ่ะทีนี้เรามาที่หน้าดันเทมปัสกันดีกว่านี่เจ้าตัวนี้เลยแล้วก็จัดไปอีก10กล่องแล้วกัน10กล่องสวยๆก็มาดีครับไม่โอ้โห กูเห็นแล้วท้อจังวะมาดูแหวนก็เลยแบบ1วันแล้วก็แบบ1วันโอ้โหถามจริงมึงใส่ถาวรมาด้วยจริงเหรอปะเนี่ยแล้วก็อันต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่หน้าดันแมงอเวกกันดีกว่านะครับนี่เจ้าตัวนี้เลยแล้วก็จัดไปอีกเท่าไหร่ดีเอา8กล่องดีกว่ามันเหลือเศษอยู่ก็จัดไปดีครับ8กล่องสวยๆโอ้โหมึงสวยจริงด้วยยาล้วนบอกเลยทุกผู้ชมว่าโคตรอภิมหายาล้วนทีนี้ต่อมาเนี่ยเรามาที่ map 180นะครับเดี๋ยวเราจะเปิด2จุดเลยเนาะเพราะว่าอีเจ้า map นี้บอกเลยว่าเปิดทีไรดวงดีทุกรอบจัดตรงนี้ไปก่อนเลย10กล่องก็มาดีครับไม่10กล่องแรกแหวนของเราเป็นแบบ1วันล้วนๆและอีก10กล่องเนี่ยเราจะเปิดกันที่ตรงนี้เลยเนี่ยครับนี่อ่ะยืนให้มอนตีด้วยมาตีหน่อยลูกพี่ชึบเสร็จแล้วก็จัดไป10กล่องสุดท้ายนะผู้ชมก็มาดีครับไม่ไงโอ้โห อะไรมึงจะเค็มขนาดนี้วะอ่ะทีนี้เรามาดูกล่องเงินกันดีกว่านี่อันนี้มี5กล่องนะแล้วก็กดเปิดพรึบแล้วก็ไปดูที่แชทไหนขอดูหน่อยซิมี 800,000 700,000 โอ้โหเดี๋ยวนะโคตรเกลือขนาดกล่องเงินนะเนี่ยโอ้โหมึงเกลืออะไรขนาดนี้วะ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการสุ่มกล่องกิจกรรมวันลอยกระทงนะครับทั้งหมดเนี่ย102 กล่องซึ่งบอกเลยว่าไอเทมแม่ง drop ยากมากแต่ที่มันน่าหดหู่อันนั้นเนี่ยก็คือของในกล่องที่เปิดมาแม่งได้ขยะล้วนโอ้โหเหลือจะเชื่อกิจกรรมอะไรของมึงครับเนี่ยเอาเป็นว่าโดยสรุปเนี่ยครับก็คือคลิปนี้เราเกลือนั่นแหละแล้วก็ไอพวกกิจกรรมของตัวเกมเนี่ยนับวันก็ยิ่งเกลือขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนคนเริ่มจะหายหมดแล้วนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ากิจกรรมรอบหน้าหลังอัปเดตเนี่ยเขาจะมีอะไรเค็มๆเกลือๆมาให้เราเล่นกันอีกหรือเปล่าและสำหรับในคลิปนี้นะครับใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม